ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 10 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง ความเป็นเลิศไม่สามารถถูกละเลยได้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 27 บุคคลแห่งความเข้าใจ คือบุคคลของวิญญาณที่เป็นเลิศ พี่น้องคะ การเดินในความเป็นเลิศ มีไว้สำหรับผู้ที่ตัดสินใจเลือก ดังนั้นจงพัฒนาวิญญาณของคุณสู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นอยู่เสมอ จงระลึกถึงพระคำของพระเยซูที่ว่า นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 14 จากนั้นในข้อที่ 16 พระองค์ตรัสว่า ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 14 ถึง 16 ใช่แล้ว คุณกำลังส่องแสง แต่คุณกำลังส่องแสงมากพอที่จะให้แสงสว่างหรือไม่ ไม่สำคัญว่าผู้ใดจะคิดอย่างไร จงตัดสินใจทำสิ่งที่คุณทำได้ดี เพื่อที่คุณจะได้เป็นตัวอ้างอิงถึงความเป็นเลิศ และทำให้ตัวเองมีความเกี่ยวข้อง และขันไม่ได้ ด้วยการสร้างความมั่นคง วินัย และความน่าเชื่อถือให้กับลักษณะนิสัยของคุณ พี่น้องคะ มีคนที่มีความรับผิดชอบมากมาย เนื่องจากวิญญาณที่ยอดเยี่ยม และการแสดงที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเชื่อถือได้มาก จนทุกครั้งที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน ชื่อของเขาก็ปรากฏขึ้น ใช่ นั่นเป็นเพราะว่า ความเป็นเลิศไม่สามารถถูกละเลยได้ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับวิญญาณแห่งความเป็นเลิศ ที่ทำงานอยู่ในข้าพระองค์ ข้าพระองค์เดินในความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ และด้วยเหตุนี้ แสงของข้าพระองค์จึงส่องสว่างเจิดจ้า และนำพระสิริมาสู่พระนามของพระองค์ ข้าพระองค์ทำงานด้วยสติปัญญา และความขยันขันแข็งของพระเจ้า เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่อง และความมุ่งมั่นของข้าพระองค์ต่อความเป็นเลิศ คือคำพยานถึงพระคุณและความดีงามของพระองค์ ในชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณกำลังส่องแสง แต่คุณกำลังส่องแสงมากพอที่จะให้แสงสว่างหรือไม่ นั่นสำคัญมากกว่าค่ะ ดังนั้นจงตัดสินใจเลือกที่จะเดิน และพัฒนาวิญญาณของคุณ สู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่คุณนั้นจะได้เป็นตัวอ้างอิงถึงความเป็นเลิศ และทำให้ตัวเองมีความเกี่ยวข้อง และขาดไม่ได้ด้วยการสร้างความมั่นคง วินัย และความน่าเชื่อถือให้กับลักษณะนิสัยของคุณ เพื่อที่แสงของคุณนั้นจะส่องสว่างมากพอไปสู่ความมืดนั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์